อันสวัสดีครับผมอยู่กับเกมอารวีเนี่ครับเสียงเพื่อนข้างนอกรบกวนก็ขออภัยเด้ออืมผมลบ่ค่อยมีอุปกรณ์พิเศษเพลย์ไลน์นะกิวเดอร์คืออยู่ซื้อนอ,นอ,อมาดิพิมพ์ทักทายเนี่ยกิวเดอร์อยู่อยู่บอ่อย่าหายอย่าหายย,าหาย,ย่าเ <c oughs> ฮกิวเดอร์หลุดไป,ป็น้อเน,นี่ยเดี๋ยวแม่เรียกว่า ไม่ไมีได้กิวด์กับบีกาเฮาด้วยตีคลิปท่าก่อนจักน้อยอย่าเฝ้าอ,อ,อีกซี่บอกตุยตุยอ้าวกิวด์เพิ่งมาไปใส่มากิวด์ไปใส่มาตีบับแดงท่าก่อนทากิวด์กำลังเดินทางไปเล่นผู้เจ้านะ่ กิวด้วยสปอ,อปร์ตบลรรจารเอากระทาตุยจังหวะด,ดีๆใส่น้อ,อจังหวะด,ดีๆนี่โอ้สร้างมาแล้วว่มีกาตีมีกาตีสร้างแล้วจังหวะหยุดแล้วปุ๊บคือมีกาวอ๊บตรงนี้ปะตั้มจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละติดไป้ายไปตัวหนึ่งโอ้ยถอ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 ยจะทุ่มตายคอยดูโอ้โอออออออตายละไปแล้ว,วสวยครับ งามอีหลีงามอีหลีตานี่กลับก่อนไปหาตีคลิปก่อนเดี๋ยวมีได้เงินมาเฟื้อนฟูของผู้เจ้าเนี่ยเนี่ยหาตีคลิปจังน้อยมาอันตีได้อยบอ่ลเนี่ยพุ่งปุ๊บอา้าวไม่เจออ่อยู่นี่ ตายบ่ตายบ่ป yup. ังเอ้าเอ้าป oh. ังเอ้าเอ้าอืมเอาจนแล้วอีมีได้มีได้โอู้ตายถ่มหาได้โอ้ยบางนี่เดียบางนี่เดี๋ยวพอเคยรู้ว่าฝั่งศัตรูฝั่งศัตรูบางนี่เอาอยู่เอาเมยเอาเนยเอามันคุ้มตามันเอาคุ้มตามันเออโอ้โหราคาอันนี้ไปเออพกมาละห่อตออยอย่าตายปุ๊บปังเอ้าเอ้าเอาได้ยั่บ่ปังอือตุ๋ยแล้วมันนี่โอ้ตาย พอดีได้กำไรได้กำไรอยู่ฮ่าฮ่าฮ่าโบกทักทายเขาเนี่อีดต่เขามันใสสองหนึ่งไปซอยไปซอยกลางแล้วซอยล่างวะไปซอยล่างดีกว่าศัตรเูเป็นจะเสียบนะเป็นได้ง่ายกว่าเขากำลังไฟกันอยู่จากน่อยเด้อร์มิดิเซอร์เกือบเป็นซาเนี่ย เสือเกลือแล้วันนี้พุ่งจังววาดีๆไปยังเอ้เอามันเอ้มันอีเปราะ้านี่ไปเปิดเิดสบุกอีกแล้วเสือนอมันดีเสือต่อนอมันดีปะตีมังกรปะมังกรใหญ่นี่แหละเป็นจังหวะนี่แหละมีเดือพเลือมันญาเจาะแว๊บแว๊บ อย่าฟาวหยาดคอยได้คอยตีมังกรก่อน,อนเออโอเคลงใจถ้าเบื้งเล่นกลางก่อนมีได้ศัตรูโอเคไปตีดักหอกดักสำคัญสุดตีผู้เดียวก็ได้ห่อนะมนนีเพิร์เพิเร์เพิร์เพิร์มาซอยล้วหดหวดหวดห,วด,ห,วด,หวดแซ่ครูห,หดแซ่ใส่ดัก นะคือเก่าเบิ่งเด้อที่ขอมาแล้วเส้นหนึ่งเหงแข็งเหงแข็งแก่งมนหนิมันก็เลยก็มามาได้มึดบาหน้นะมีญาติมามันก็ได้มาได้มึดไปลงล่างก่อนไปซอยมูลน,นะสองตัวตัวบางๆมันจะเสียบแท้นนี่เขาเอาแสบตีคุมตามันเนี่ย คลีรีก็อยู่ที่ซื้อนอนนี่มาโวยนี่มีกาเฮามาผมนี่มีกาเฮ้าโอเครีอยู่ทีซื้อบินบังโอ้ตายบัวอ,อืมมาเนี่ปนมาจารย์บังอาลีหัวขนาดเอ้าอืแอลลอเนี่ยแอลลอเนี่ยจะตีคลิปท่ากันจังน่อยเอาบัฟเอาเงินนี่มีสู้เขาเขาแล้วเขาเขาโรยกว่าแล้วเขาตุยได้ป่านี้นะ เสียงข้างนอกบรบกวนกับผมขออภยัยนะครับผมตุ้มเอา้าตั้งตายตาย,ตายมึงอื้มนี่บักสร้างบักสร้างเอา้าบักสร้างบักสร้างเออสื่อแชร์ตีตายซะอย่าเห่อย่าเห่าเหบางทีเอามีได้ดอกบางนี้นะมันแห่ให้มันอยู่เดี๋ยปอมโพดบินมาพีสักหน่อยอา่ามีได้เพอปะ่ะกลับ อยู่เหิงเดียตายนะไปเล่นกลางก็จังน้อยโอย้ตานี่เห่าเทีบหรือว่าฝั่งศัตรูกระจอกวะคือกินคือกินเงินกินโกยเถอหลักบับเขาก้อนหวดหวดหวดหวัดหวด,หวด,หวด,หวดอืม ได้โบได้โบมีกล้าเฮ่าปะเฮาไปแต่ตายแน่นอนเบิ่งท่าทางนะ้เพื่นไฟก่อนนี่จังหวะนี้แหละไปปังเอาดิเอามันอื้อเอามันนี่โอ้เห่าคือจะตายว่ะถอยก่อนสักหน่อยจะ่จิ๋วทำมีได้นะไปยังเอาออกไปอื้อติดใบไปถึงเอือมึงตายแล้วมึงตายแล้วล่ะมึงตายแล้วล่ะมึงยังยังมึงยังแหมึงยังแหเอาหลอดเอือไปเละลำเละลำตายแน่นอนเละลำ แหลกลำครับแหลกลำมาเป็นยังมาเป็นยังพิมพ์ทักทายเขาแน่ดันดันดันพิมบอกเขาเออฟาวดันแน่เดี๋ยวเพ่เขาเกิดเดเจ็บเดหันเฮายิ่งเป็นปลาที่บางบาง,บางอยู่ฟาวดันเด้อพี่น้องใครอยู่ปลาฝั่งศัตรูมีดีเก่งมีดปเป็นเรือลายถ้าเป็นลบเฟี้ยวนี่เนี่ย ดินสกิลเฟียลวันนี้นาคอสเนี่ยเฮาเอาหญ้าที่เฮาเนี่ยเฮาเจอทีมกระจอกก็ดีไปกับพี่น้องมามาจากวันนี้แหละบังบังจะตุ้มบังจะตุ้มเอาบลยดีโน่บักบักนี่ปังอุ้ยเอ้าอ้งโอ้ตายแล้วบังบังตีพิโตบังไปตีซ่างบังจะตีนแค่รีโอ้ตาย ตานี่คือต่างโซคักตีพิทโตเลยสิพกุิติพี่น้องท่าจักน้อยเนี่ยสร้างอยู่ตัวอ่งกลางทีมเฮาหลังตีมังกรอยู่โอเคโอเคแซบอยู่พอดีได้เอ้าหหวย นิด,ดรุดบอลเลยเด่นดเท่านี่เท่ากากเลยว,ว่าเนี่ยเขามีดีวะไปสร้อยมันอยู่ซื้อนะไปซร้อยตีมังกรก่อน,นโอเคได้แล้วตีบับแดงแน,แน,น,ดนี่แหละมังได้มังเลยไฟเฮาบินเฮาไปซับเคาร์ดเนี่ยได้มังกุดแล้วต่อไปนี่ก็มีตะเฮงกับเฮงแหละครับผมโอเคเรียนบนบอกเข้าไปผมจะไปโจมตีแล้วผมทำชนะละักไว้ มีกาเฮาแล้วเลยเตอเข่งแขยงเตอเตยำหยางโอ้มบเคลีบเคลีอย right hmm. ู่นี well okay. ่เบอเคลีนี่โอ้มีเม่นบรเคลีโอ้หมูทอดซับมีนะซับมีเฮายำหย่างหมูทอดนี่ยคลีเคไปไปปังเหาะไปเหาะไปซับเอาใบเธอนึ่งตบเธอหนึ่งห่อาตายบนอหลอตนอห่อหาาตนอซับซับซัซับโอเคสนะระงานนี้นะเออตับตับตับตัอี โอ้ปืน A16 ยิงอยู่ท่นละยิงข้ามีเฮ่าเนี่ยมันนี่นะของมันต่างกันในนอ้องมาบักฮานี่ยแหละบักนี่กับกระจอกอยู่ของน้อยกับเฮ่าเฮ่ากีนไม่โบกคือแทงได้เลยบักนี่นะมีนิยานโอ้เนี่ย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 เนีสายตาบังมีดีกระโดดได้เนี่ยไวพิบป,ปีดีมีดีเยี่วะต้องไปตรวจสอบละสายตา อมองออกไปผิดมองเนื้อเรื่อยๆ,ๆห่อไปบ่เนื้อเรื่อยๆ,ๆไปยูป่บ่ไปแตเ่เฮาอย่ามีเฮามีเฮาโอ้มีได้มีได้มันแทงอะน,นะเฮาเฮาไปกะ็ะซิบเลยเปล่าเปล่าห้ามมีายเด้อโอ้ไเตลเซียบด้วยอืมอืม้อเตลเซียบอึบมีเอา้าคือตายเนี่อโอ้คือตายว่ะอ๋อเีจะบอได้ถือสเปลมันนะ งายาม่เถอะตายซะมึง oh, อ no ่ะเออหลอดเสยเที่ยวก็เลยคือยิงแหงี่ยก็ยิงบักคาบบักคาน่ะมีตายว่ะแปกอีหลีสนาละละตอนนี้น่ะนี่นี่เป็นยีนี่ฟันโหดแท้หว่าอิดมาดคักๆทีมเฮา ถ้าเรายางเป็ทันอยู่บ้งางอเอ็ดย่างเอ็ดดินกันนะวะไอปึ๊กเสลือคือชนะแล้วย่งางเอ็ดดินเนี่ยยางเอ็ดดินเอ็ดดินให้ค่อยย่างไปเขาก็มีตีปอมวะมีฟาวจบวะหรือว่าทางเขาไปแอกหล่อวะเอออะไรแล้วพุ่งไปไวันนี้ทำมา,าดีๆนี่เคลียร์เคลียร์ยินดีปัง ปังปังอือตายซาบยอนแม็แว่นแม็กแว่นเออสนะเธอมากระติดตามผมหลายๆนะครับผมจุ๊บจุ๊บ